เก็บอันนี้ รู้สึกว่าสมุดโน้ตเราอาจจะต้องใช้ไหม มันบอกให้ Open Note อะแต่จริงมันบอกสถานที่แล้วเราไม่ต้องเปิดก็ได้มั้ง
I should keep this. I better hold on to this.
ถือนี่ต้องถือค้อนไม่รู้จะได้ใช้เปล่า ได้กุญแจมาเดี๋ยวกุญแจก็ได้หายไปครับงั้นไป go วู้ฮู้ไม่เปิดเข้าเปิดออกนั่นแหละมันต้องมีแบบจังหวะที่แบบเราวิ่งแบบสบายใจเฉิบแล้วมันก็แบบอยู่ดีๆมีอะไรโผล่มา <laughs> หลอนๆไปเลยมั้งเปล่าวะโอเคครับ สำหรับใครที่หลงเข้ามานะไม่รู้มีคนหลงเข้ามาหรือเปล่าก็ นี่กำลังเล่นเกมที่ชื่อว่า MADiSON นะครับ ถ่ายแล้วกัน ใจเย็นพี่แม่ ใคร ป้า ย่ายาย25หืม เอ๊ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาก็นี่คือเกมกำลังเล่นเกมชื่อ MADiSON นะครับเกมหลอนๆนะเขาเป็นบอกว่าเป็น psychological horror นะครับก็ หลอนๆใช้ได้25นะ ถ่ายเลยแล้วกัน จะให้เราทำอะไรกับตัวเลขป่ะ โอ้โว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 ้ เอามีอีกรูหนึ่ง10ตรงนี้ติดด้วยดิ
The shape of this portrait
ชิวาน่าแม็กซ์เวล 56ปี
is quite strange. I'm carrying too much already.
ฉันมีของมากเกินไปฉันถือไม่ได้ เฮ้ย โอเค อัลเบิร์ตแม็กซ์เวลอายุ5ขวบ อันนี้56ไม่เก็บอะไรได้เหรอไอ้นี่หรอ เราลองไปเก็บดูไหม อันนี้รูปน่าจะต้องเอาไปย้ายไว้ตรงนู้นปะ ขอดูรูปก่อนนะ38อันนี้10อันนี้5 56ลบ5 56บวก5 38 10อันนี้แล้วก็จะอันนี้ทิ้งก่อนขอทิ้ง เก็บไว้อันนี้ทิ้ง25 ผมกำลังคิดว่าถ้าเกิด 43 ถ้าเกิดเราถ่ายไว้แล้วเราไม่ได้ใช้รูปนี้เราต้องลำบากแน่เลยว่ะ ขอลงไปเก็บของอีกรอบนะครับ <laughs> ไป เจอกันข้างล่าง จะอ้วก
The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by a police officer. The 43 police officer. The 43 was killed by a 3-year-old
43 ปีโดนฆ่าโดย ตำรวจ
woman was killed by a police officer. The 43 police officer. The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by a police officer.
แปลว่ารูปนั้นต้องไป ใช้ไปอยู่ตรงช่องสิ
The 43 police officer.
แป๊ บ
The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by a police officer.
เขาต้องการนี้ว่า43เว้ย รูปนี้
The 43 police officer.
38 บวก5 เท่ากับ 43
The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by
หรือ 55 ใช้56เหรอ
a police officer.
56
The 43 police officer. The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by.
ไม่รู้ไปแล้ว เก็บของก่อน ค่อยหลอกกันอย่ามาหลอกกัน สบาย ของที่ไม่ได้ใช้แม่งเลย ทำไมมันไม่ให้เราใช้ก่อนอยากรู้ นาฬิกาเป็นร้อย เกมนี้มันนานแค่ไหนเนี่ยทำไมดูเหมือนกับมีของให้เราเปิดอีกเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยอะครับ แต่แบบ เมื่อกี้ไปดู walkthrough ใช่ปะมันเหมือนกับว่า คอนเทนต์มันจะหมดแล้วอะมันไม่ได้มีต่อไปมากกว่านี้แล้วดิ เชื่อ ยังไงวะเนี่ย ขึ้นมาอีกรอบ ไป เก็บก่อนแล้วกันครับ16 ปี จ๊ะเอ๋
43.
43เหรอ43เหรอ ผู้หญิงอายุ43โดนตำรวจ ฆ่าเหรอ 5เท่าไหร่13มันมีอันไหนที่เป็น5ไหมนะ3 8 10 25รูปกลม25รูปเหลี่ยมทางนู้น10รูปเมื่อกี้38 56หรือว่าเขาต้องการให้แบบบวกลบได้43ป่ะงั้นถ้า5บวกอะไรได้43ต้องบวก38
I need to make room first.
ทิ้งได้ไหมอ่ะแล้ว56ทำอะไรได้43ก็ต้องลบ13ก็คือลบตรงนู้นขอวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับนี่ผมเข้าใจทุกอย่างแล้วนะครับอยู่ไหนนะ56 56 56ลบ13รูปหกเหลี่ยมเหรอหกเหลี่ยมอยู่ไหนอ๋อหกเหลี่ยมคือรูปนี้มันต้องย้ายที่ไปมาด้วยครับอันนี้อ๋อต้องเอารูปนั้นมาใส่ตรงนี้นี่ก่อนนะฝากหน่อยนะครับนี่มาตรงนี้โอเคแล้วเอารูปนี้ใส่ตรงนู้นถ่ายก่อนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่เหรอเขาไปเอารูปคุณปู่กลับขึ้นมาด้วยปะแล้วรูปเนี้ยแปลว่านี้เปิดได้ละแน่นอนประตูที่หนึ่งเปิดเว้ยสบายกูละไปเอาละทุกคนเราจะได้ลงไปเจอกับสิ่งที่แปลกประหลาดแต่ว่าไปเลยแล้วกันผมว่าใช่เว้ยผมว่าผมทำรูปถูกแน่นอนแต่
The 43 police officer. The 43 was killed by a 3-year-old woman was killed by a police officer. The 43 police officer. The 43 was
เสียงดัง
killed by
<laughs> เอาล่ะทีนี้เราต้องมาดูว่าห้องไหนเปิดมีหลายรูปเลยเว้ยเก็บรูปได้ทุกรูปปะวะ โอ้ my god my god สบายแล้วกู ไป ปึ๊บ ทำไมมีรูปผู้หญิงคนนี้เต็มหมดเลยอะ ดูดีๆก็เต็มหมดจริงๆก็แหละ ดีครับ
What a mess. The entrance key should be somewhere.
ยาเหรอ I crawl chloripen 780 มิลลิกรัม
Why would he keep all this? Grandma died a long time ago.
คุณย่าตายไปตั้งนานแล้วนี่ เก็บพวกยาไว้ทำไม หรือว่า ให้เรา ตกใจ
Grandma's diary?
Grandma Diary เหรอ ถึงเวลาของการอ่านหนังสือ ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น มีนา 22 นะครับ 1972 เขาบอกว่ามีไดอารี่มันดีต่อสมองนะ เพราะงั้น โอเค ได้สิ ฉันจะเขียนแล้วกัน มีนา 29 ครับ 1972 ก็ วันนี้ฉันไปที่ขายของเลหลังนะ ฉันเห็นหนังสือหนึ่งน่าสนใจมาก จอนนี่ กลับมา แบบด้วยความ happy จอนนี่น่าจะเป็นพ่อเรา เพราะว่าจดหมายที่นักจะเรียกมันบาทหลวง จดหมายที่หลวงพี่โทมัสเขาส่งมาส่งหาจอนนะครับ จอนนี่ คุณย่านี่จะเป็น ไดอารี่ของคุณย่าบอกว่า จอนนี่อ่านแล้วรู้สึก happy มากเลย นี่เป็นวันที่ดีแน่ๆ แล้วก็เมษา1ครับ 1 เมษา ฉันตื่นกลางดึกแล้วแกอีกแล้ว ฉันบอกได้เลยว่า มีคนยืนมองฉันอยู่ตรง มุมห้อง โอเค 3 เมษายนนะครับ วันนี้ฉันเจอว่าเครื่องเพชรของฉันมันกระจายเต็มห้องเลย แล้วก็แหวนแต่งงานไปอยู่ในซิงค์ล้างจานในห้องครัว ฉันถามจอนนี่ว่าจอนนี่หาอะไรอยู่หรอ จอนนี่บอกว่าไม่ได้จับอะไรเลย 5 เมษา เราต้องส่งจอนนี่นอน อ๋อไม่ ต้องพาจอนนี่มานอนด้วยอีกแล้ว เพราะว่า หนังสือที่ หนังสือที่ซื้อให้เขา ทำให้เขาฝันร้ายนะครับ เราต้องยอมรับว่ามันน่าจะน่ากลัวนะ 9 เมษาตอนนี้เครื่องเพชรของฉันก็กระจายอีกแล้ว ตอนนี้ฉันหาแหวนแต่งงานไม่เจอเลยด้วยซ้ำมันเป็นของที่น่ารักที่สุด ของที่ดีที่สุด สวยที่สุดที่อัลเบิร์ตเอามาเคยมาให้ฉันเลยนะ แต่ว่าครั้งนี้จอห์นนี่ไม่ได้อยู่บ้านว่ะ แต่บางทีฉันก็รู้สึกว่ามีคนอยู่ในห้องอยู่ในบ้านกำลังมองฉันอยู่ทุกครั้งที่ฉันเดิน อัลเบิร์ตบอกว่าไม่ต้องกังวล บางทีอัลเบิร์ตอาจจะคิดว่าฉันกำลังจะบ้าก็ได้นะ 10 เมษา ในที่สุดฉันก็เจอแหวนแล้วอยู่ในห้องของจอห์นนี่แหละ เยอะจังวะ <laughs> 11 เมษาฉันไม่ได้หลับเลยเมื่อคืน ฉันไม่สามารถเอาเรื่องเกี่ยวกับปีศาจที่ไม่มีดวงตาออกไปจากหัวฉันได้เลยนะหลังจากที่ฉันได้ฟังมา ฉันไม่รู้เหมือนกันทำไมฉันต้องซื้อหนังสือเล่มนั้นให้กับจอห์นนี่ เสียงอะไร <laughs> 7 พฤษภาฉันไม่ได้เขียนมานานแล้วแหละในสัปดาห์นี้ฉันไปหาหมอนะ ฉันเปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆแล้วก็ รู้สึกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสายตาของฉันฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แล้วก็ เรียกสายตาฉันมันค่อนข้างจะเบลอขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกเจ็บด้วย 22 พฤษภาให้ตายเถอะหมอหมอบอกว่าฉันเสียไปแล้ว 40% ของการมองเห็นนะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วว้าว คุณย่า 23 พฤษภาฉันเหนื่อยในการกินยาแล้วฉันกินยาอะไรก็ไม่มีอะไรช่วยฉันได้เลย ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันด้วยเนี่ย มันยากมากเลยนะที่ฉันจะไปรอบๆบ้านโดยที่มีตาที่มองไม่เห็นแบบนี้ 28 พฤษภา ฉันทนความเจ็บปวดไม่ได้แล้วพระเจ้าให้ตายเถอะ 2 มิถุนาฉันกลัวมากเลย ฉันรู้ว่ามีคนอยู่ในบ้านแน่ๆแต่ไม่มีใครเชื่อฉัน ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง ถึงฉันจะมองไม่เห็นก็เถอะฉันรู้สึกได้ รู้สึกไม่ดีจริงๆตอนนี้ <laughs> โอเค 3 มิถุนายนนะครับ ฉันรู้ว่ามีอะไรอยู่ในบ้านฉันได้ยินเสียง ตลอดทั้งคืนเลยฉันพูดฉันสัญญา ฉันสาบานเลยว่าฉันได้ยินเสียงหายใจตอนที่ฉันกำลังกินน้ำ26 มิถุนายนนะครับก็ฉันเสียการมองเห็นไปแล้ว 80% หมอบอกว่า หมอไม่สามารถหาวิธีการช่วยได้แล้ว ฉันไม่อยากอยู่ในบ้านนี้คนเดียวอีกแล้วฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย แหวนแต่งงานฉันอยู่ผิดที่ผิดทางอีกแล้วแหละ ฮะ แต่ว่า มันไม่สำคัญหรอก ตอนนี้คงไม่มีใครหาเจอแล้วแหละเพราะฉันซ่อนมันไว้ข้างใต้ ข้างใต้อะไร คุณย่า คุณย่า ปิดเลยแล้วกันไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ไป ไปปิด ข้างใต้อะไรครับหญ้า หญ้าเต็มไปหมดเลยโว้ยหญ้ากินเลยเนี่ย โอเคเราต้องเดินไปตามเส้นทางที่มันอยากให้เราไปนะอ๋อมีอีกตู้นึง สบายแล้วกู น่าจะเป็นห้องน้ำคนป่วยห้องคนแก่ป่ะ ล็อก
She was so sick.
คุณย่าป่วยมากเลยเนี่ย เออดิ เดี๋ยวผมมาต่อนะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยว ขอตัว ไป ข้างนอกประมาณ15นาทีเราจะกลับมาไลฟ์ต่อนะครับ เจอกัน อีกทีตอน 3 ทุ่มครึ่ง
What are these things?
อะไรอะ ฟิล์มเหรอน่าจะให้เราไปดูกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ save ได้ไหมครับ save ไม่ได้นะโอเคงั้นเดี๋ยว กลับมานะครับทุกคน